สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับรายการ JOZGAMER ที วี กันนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่น GTA เหมือนเคยครับ part ที่สองครับ โอเคครับเรื่องมันเลยครับ อืม โอเคครับ มาครับมาสิครับ มาเลยครับ ไปเลยครับ อืม อยู่กับไอวัวไอวัวโล้นเหมือนเคยนะครับ เราของกันครับมีอะไรบ้าง ผมก็ได้เล่นไปนิดหน่อยนะครับ ไม่ใช่เล่นดิ ไม่ใช่เล่นดิเรียกว่าอะไรวะ แบบเออประจนไปนิดหน่อย แต่อาวุธก็ยังอยู่เหมือนเดิมครับ ไป อืม ธุรกิจกันนะครับโอเคครับ เอ๊ะ เฮ้ยเดินคนเดียวเดินคนเดียวเหรอ ไม่ได้นะโอ้เล่นมีดเล่นมีด ขอมีดแล้วกันอยากอยากได้มีดอยากได้มีด อยากได้มีดอยากได้มีดอยากได้มีด เก็บเงินเก็บมีด กดแท็บครับก็มีดครับ มีดสามารถเทคดาวได้นะ เหมือนว่าเราเดินธรรมดานะ เดินมาเดินมา ไม่ใช่ดิ ทำไงแล้ววะ เรียกว่าไหลเป็นทางครับ ทีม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  แว่นอย่าไปอย่ามาดิ ไม่ใช่ผู้หญิง จริงมีมันเทคดาวได้อะ โจ แป๊บเดียวนี่ ไอแว่นครับไอแว่นมันละเมอเดินไปเปิด โอเคครับอะไรจริง เดี๋ยว ขอมีเรื่องแป๊บ ลงไป แบบนี้ดิ เป็นยังไงวะ ไป ไม่ใช่มีดนี้แสดงว่าที่สามารถใช้ตาได้ อืม ไม่ถึง ไม่ไม่รู้เอออย่ามากวนไปตัวแค่เกมอยู่ไป อย่ามากวน ไปไม่ได้ ไม่แต่ยังไงมันก็ให้ขึ้นรถคันนี้อ่ะ ช่างเถอะ เราต้องขับรถแบบ อู้ จะพูดแบบเออดู ช่างเถอะครับ แก๊งเดียวกันครับ แก๊งเดียวกัน โอเคครับ ตามไล่ล่าครับ ชนตูดครับ ปาดหน้า ไม่ยิงวะ อืม ไป ขับอย่างเร็วแล้วก็ต้องไปเสยหลัง อืม ไล่ไล่ ภารกิจเฟลดู โอ้เจ้านี่รวยว่ะ เอาเราไม่มีถังดับเพลิงแล้ว ขอดูปืนหน่อย โอเคถ้าเริ่มหมดเราโอ้ยไม่ได้ใจยิง ถ้าเริ่มหมดเราสามารถไปกินข้าวได้ครับไปกินอาหารได้ครับ มันจะเพิ่มเลือดใช่ไหมวะ เออมันจะเพิ่มเลือดอย่างที่จำได้ กินครับเห็นไหมมันเพิ่มเลือดกิน แล้วก็กิน กิน เพื่อกินครับ มาแล้วครับ หลายตังค์นะสองดอลนะ สองดอลตั้งแปดสิบบาท ดูหลายตังค์ แปดสิบหรือหกสิบประมาณนั้นแหละ ไปภารกิจเฟล เราต้องไปรับภารกิจใหม่โดย รถสวยนะ รถสีไหน ทำรถที่แบบ เจ๋งๆอ่ะ ทุกคนต้องมีรถด้วย ไอ้รถนี่เจ๋งว่ะ โอ้อยากได้ยังขอแล้วกัน โอ้แรง แรงครับ แรงดีที่มีคนนี่ โอ้ อืม พูดเนี่ยครับ เมื่อกี้แค่เจตนานิดหน่อยครับ โอ้ยาสิครับ เดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็เป็นเรื่องเดี๋ยวเดี๋ยว เออ นะครับ เอารถคันโน้มาด้วยครับ คันที่เราได้ไป นี่นี่คันนี้แรง จะบอกใครเลย ไปดู เพื่อนแก๊งเดียวก็ไม่เป็นไรหรอก เอาภารกิจ ปึ๊บ โอเคทำไมมันต้องให้ขึ้นรถคันนี้ว่าคันนู้นก็มีไปดู เดี๋ยวขอเก็บรถก่อน รถนี้แรง ขอเก็บก่อน เดี๋ยวมันหายไม่ยอม โอเคครับ เก็บแล้วครับ ภารกิจเดี๋ยวรู้สึกว่า เออ ไปรีบทำแล้วกัน ถือ คนละแก๊งกันครับ ยิงกันกันนำเลยอะเออ นี่ครับ เดี๋ยวขอเก็บปืนแป๊บ ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยจะโลภมากเท่าไหร่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวขอไปนั่นก่อนนะครับ เฮ้ย ไปอยู่นี่ เอา กลัวรถพัง อาบน้ำเร็วจัง อืมเลือกสีเดิม ไปกลับฐาน อืมขี่อย่าง JOZGAMER ทีวี อย่าหวังครับว่าจะไม่ชนเสาไฟฟ้า เปลี่ยน ซิ่งเลยครับ ซิ่ง เกมก็เบรกให้เพราะถึง mission มาแล้ว โอเคเข้าไปอีก เอา ดืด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  ดืดดืด ลง เราอยู่เลนไหนเนี่ยเวลาขี่รถเนี่ย อ่า ฝนตกเหรอ โอเคภารกิจสิ้นครับ ไป save นะครับ ชนเสาอีกแล้ว พายุเข้าอ่ะ ถนนลื่นว่ะ ถนนลื่นอ่ะโอ้ นี่ อย่างอินดี้ กดแท็บ กดเอสถ้าต้องการ อะไรวะ อ๋อที่ออกกำลังกาย ฟิตเนส อันนี้จิมตรงยิมเหรอ อะไรกันแน่วะ โอเคเข้าบ้านก่อน ฝนตกกลับไป save เจ้าของก่อน อืมกระบอกสี ไป save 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 โอเคครับ เปิดประตู แรงด้วย นี่มีมันมันมันไม่ใช่มีเทคดาวอ่ะ ไม่ได้มีเทคดาวอ่ะ ทีมทีมทีม ยิงไม่มีเทคดาวไหม โอ้ยถูกต่อยถูกต่อย ไม่ยอม โอ้ มีดอย่างมีดก็โหดอย่างวะ สิบสองอ่ะสิบสองไม่ใช่เลขเราไม่ยอมอืมอืม นั่น โอเค โอเคครับ มันจะเฮ้ยรู้สึกว่ามันจะลดขั้นไหนวะ ไปที่จุดสีเหลือง เหยียบเอ้ยไม่เหยียบ ไม่เหยียบโคน ฟ้าฟ้าหลังฝนนะ ขี่มันดีดีดีโอ ขี่รถไม่ดูตามมาเรือไม่ใช่เพื่อนแก๊งเดียวกัน อืม เออ แล้วก็แล้วก็สีฟ้าเลย อะไรเนี่ย อ๋อฝึกยิงปืนเหรอ เขาเล่นเก้ามม เราเล่นมีดได้ไหม ได้เหรอ แข้งเขียว ที่กับสีมันจะตายมั้ย กดไม่แตก อืมกด ไอ้หัวล้าน เพื่อนเคยยิงกับเก้ามมเรายิงกับลูซี่เลย อย่างโหด แล้วที่เก้ามมแล้วเล็ง เพื่อไม่ผลกระสุนยิง เมาส์นี้ลื่นนิดหน่อยครับ โอเคครับ เล็งไอ้นี้ต่อครับ <laughs> นี่มีการกิ้งด้วยเรากิ้งได้ไหมฮะ กิ้งเหรอ ไม่ใช่ เดี๋ยวกระโดด จะกิ้ง กิ้งไงวะ ชิปกระโดด control control เล็งยิง อย่ายุ่ง เราแม่นเนี่ย You can ทำอะไรเมื่อกี้ทำอะไร ทำอะไรไม่ทำอะไรทำอะไรแล้วก็อีช็อตหลบ ไปยิงตัวเครื่องครับ ควันเริ่มมาแล้ว ฉีดให้เอา อ่า ไม่เดียว อืมไป อะไรสองมือ เรื่องภารกิจเสร็จสิ้นครับโอเคอะ ไป เอาเห็นอะไรแบบๆก็ไม่ต้องเอา ไป แล้วคันนี้ก็สวยกันเหมือนกันนะ แต่ก็ไม่ค่อยอยากจะได้ รถเล็กกับ รถเล็กกับ มือผมมาครับ โอ้โห เออพอละ เออแค่นี้แหละ โทรอีก เออโทรอะไรนะ วางสายจบ พอแล้วกันรถเนี่ย เอากลับบ้าน ขี่เลยมันดีดีดีโอ อืม เดินไม่ดูตามมาต่อเรือเออ มาเดินบนฟุตบาท ไปที่อื่นไป มา ของโย ไอ้บูมันเอาไปเขียนชื่อมัน นี่ ไอ้บูมันเอาไป อะไรไม่ใช่โอ้ยโทษโทษโทษ เอา เอา ต้องออกจากร้านน่ะ ดู ออกต้องออกแล้วเข้าใหม่เพราะเราไป ทำให้ชาวบ้านตื่นตระหนก ยังไม่ได้ซื้อเสื้อเลยดู มาเมื่อกี้ บั๊กนิดหน่อย นะครับซื้อเสื้อ สีเขียวครับแก๊งเราสีเขียว อืมหล่อดีมีตาแน่ครับ โอเคครับซื้อเลยครับซื้อเลยซื้อเลยโอเค อืมไอ้ผอมแห้งเราจะไม่ผอมนะครับใส่เสื้อหนาวครับไม่ผอมก็อ้วนครับ อืม อันนี้ดีกว่า นี่ สีเขียวอาราม แล้วเราแอบไปในพุ่มหญ้าเนี่ยไม่มีใครเห็นเนี่ยครับ เขียว ผมมันย้อมไม่ได้ อ่าอันนี้ นี่รองเท้าครับรองเท้า สีเขียว ห้าสิบดอลลาร์หลายตังค์ยัง ราคาห้าสิบบาท ชูแล้วอันนี้อะไรวะสร้อยคอ สร้อยคอครับ ให้หนึ่ง ใส่มันไม่มีเอาสร้อยคอนี่แหละอินดี้เลย แล้วก็ watch แปลว่านาฬิกา yellow ครับ ดู เนี่ย สีเหลือง อินดี้ดีครับ โอเคครับ อะไรครับ นี่ อะไรวะ อ๋อผ้า ผ้า โอ้อยู่เหมือนโจรก็โจรเนี่ย เขียวหมดอ่ะ อยู่เหมือนเกย์เลยทำเออ ดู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  นี่แล้วแอด หมวก อันนี้ อะไรเนี่ยเกย์ไหมเนี่ย อืมดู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 เจเจ แมว แมวอันนี้ มันผูกโบข้างบนแมวแมว อันนี้ เอออันนี้หล่อดี ก็เอาอันนี้ ไม่มี ทำท่าเหมือน โอเค ออกละ เสร็จแล้ว ไป กลับบ้าน โอเคครับ เลี้ยว เดี๋ยวขอนี่กัน เพื่อนนั่งด้วยดิ ขอนั่งด้วย ขอนั่งด้วย อ่าแล้วก็ต้องขอจบคลิปกันเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กด favorite และอย่าลืมคอมเมนต์ว่า สีเขียวนี้สามารถทำอะไรกันได้บ้างเนี่ยครับ แล้วก็ขอสวัสดีครับ